สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง สาม บี บี คิกทีวี YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยอาจารย์รักษ์ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดแชร์กดไลค์ให้อาจารย์รักษ์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะรายการรักเลขเด็ดเนี่ยจะเป็นรายการหนึ่งที่มีในเรื่องของการทำนายทายทักดวงชะตาของแต่ละคนในแต่ละวันด้วยดวงชะตาของเราเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะได้เตรียมตัวรับมือนะคะแล้วก็หาหนทางแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีก็ยังมีการวิเคราะห์ตัวเลขของสลากกินแบ่งในแต่ละงวดด้วยนะคะซึ่งตัวเลขตรงนี้จะเป็นการเก็บสถิติแล้วก็จะเป็นการวิเคราะห์ทางหลักโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะรายการเราไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการทำสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าในดวงชะตาของแต่ละท่านในแต่ละวันตั้งแต่ช่วงหนึ่งกุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ดวงคนอาทิตย์นะบอกเลยค่ะช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสราบรื่นแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่เคยมีปัญหาระหว่างกันอยู่ช่วงนี้ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายแล้วยังทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมาพูดคุยกันมีความเห็นที่สอดคล้องกันด้วยรวมถึงคนโสดที่จะได้พบรักที่ถูกอกถูกใจแล้วก็จะมีคนที่จริงใจมาให้กับคุณด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะอุปสรรคต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้วก็กำลังรออยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นทำงานเนี่ยนะคะควรให้ความสำคัญกับงานที่อยู่ตรงหน้างานที่เป็นจิตอาสาที่จะต้องคอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานตรงนี้พักไว้ก่อนค่ะเพราะว่าผลงานของคุณเนี่ยกำลังถูกพิจารณาอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะคะเร่งทำผลงานให้ดีเพราะว่ามันจะมีอะไรดีๆที่คอยอยู่ข้างหน้าทีนี้คนที่คุณมีบริวารตรงนี้ต้องให้ระมัดระวังบริวารจะนำในเรื่องของความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณได้เช่นกันนะคะเรื่องของโชคลาภค่ะมาให้เห็นแล้วค่ะแล้วคุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆแต่ดีตรงที่ว่ามาบ่อยๆแล้วก็เป็นโชคลาภที่สามารถที่จะทำให้เราสะสมเงินทองหากอยากเร่งในเรื่องของโชคลาภให้ทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะอันนี้จะเป็นการเพิ่มพูนให้คุณมีโชคลาภมากขึ้นด้วยเช่นกันช่วงนี้เลขมงคลของคุณเนี่ยจากไพ่ที่มีพระเกศเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นเลขเก้ามาแล้วก็เลขห้าเลขเจ็ดค่ะทีนี้ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยจะอยู่กับต้นไม้มงคลหรือว่านต่างๆเพราะฉะนั้นใครที่เล่นต้นไม้อยู่แล้วเขาออกดอกให้เราเห็นตรงนั้นนะคะคือขุมทรัพย์ของคุณดูแลเขาให้ดีๆนะอีกที่หนึ่งที่อยู่คือเบอร์โทรศัพท์ของคุณเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้เป็นประจำหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่อในเรื่องของงานอันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกันนะคะหากคิดจะเสริมดวงต้องบอกเลยค่ะว่าแต่งกายให้มีสีเขียวหรือสีชมพูอยู่ในตัวเรานะแล้วเครื่องประดับค่ะให้ใช้ทับทิม หรืออาจจะเป็นพลอยสีแดงก็ได้ สิ่งเหล่านี้จะนำโชคลาภมาให้กับคุณได้ดีทีเดียวเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวคุณนะจะเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีอุปสรรคปัญหาติดขัดอะไรสามารถขอพรกับพระองค์ท่านได้เลย ทีนี้ในเรื่องของเทคนิควันเสี่ยงโชค คนเกิดวันอาทิตย์ใครก็แล้วแต่ที่ติดบนแก้บนซะ เพราะการที่คุณติดบนแล้วคุณไม่แก้ทำไม่รู้ไม่ชี้จะเป็นตัวขัดลาภผลของคุณก็ได้อย่างดีเลยทีเดียว แล้วเวลาจะเสี่ยงโชคนะคะ ให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงที่มีอายุมากหรือคนแก่ก็ได้ค่ะ แล้วสถานที่เราจะเสี่ยงโชคแผงเนี่ยจะอยู่ใกล้กับร้านอาหาร หรือเมื่อเรานั่งทานข้าวอยู่ดีๆเนี่ยอาจจะมีคนเดินเข้ามาขายลอตเตอรี่ให้คุณ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีอายุเนี่ยคุณสามารถซื้อกับเขาได้เลยนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะ สิ่งหนึ่งที่เด่นก็คือในเรื่องของโชคลาภ คุณจะมีในเรื่องของการเสี่ยงโชคที่ค่อนข้างดีทีเดียวแหละ การงานช่วงนี้นะคะ ยังถือว่าดีมีความก้าวหน้าอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ ความขยันความอดทนของคุณนะคะ หรือการที่คุณพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับตัวในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะให้การสนับสนุนคุณด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นควรที่จะเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สำหรับคนที่มีกิจการอยู่นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นช่วงที่คุณเหมาะที่จะขยายกิจการต่างๆด้วยเช่นกัน เดี๋ยวมาจะมาดูกันที่การเงินว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเงินเนี่ยไอ้ที่เคยติดขัดอยู่ก่อนหน้านี้นะ จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นกระแสของการเงินเนี่ยมันจะมีกระแสของการหมุนเข้ามามากขึ้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะมีรายได้พิเศษ รวมถึงการติดต่อในเรื่องของการขอเครดิตก็ดีจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยทีเดียว เตือนสักนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการลงทุน อันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดนึง อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในความชำนาญของเราหยุดก่อน สำหรับในเรื่องของความรักมันมีไพ่ที่เสียหายเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะว่ามันอาจจะมีการปะทะคารมกันบ้าง ความคิดเห็นที่ต่างกันแต่จุดมุ่งหมายเดียวกัน มันอาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยเลย ยอมยอมกันบ้างค่ะ รักคุณก็จะกลับมาสดใสเหมือนเช่นเดิม สำหรับของคนโสดเนี่ยถ้าคุณหากจะไปปลื้มอกปลื้มใจใคร หรือมีใครเข้ามาต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะมีการที่ผิดต่อศีลธรรม คุณอาจจะเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของนั่นเองนะคะ ในตัวเลขมงคลของดวงของคุณเนี่ยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นเลขแปด เลขสามนะคะ แล้วก็เลขสอง จะเป็นตัวเลขมงคลของคุณนะ แล้วก็ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยจะอยู่กับเด็กๆนะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่เลี้ยงกุมารทองนะคะ หรือชอบไหว้ไอ้ไข่น้องส้มฉุนเนี่ย คุณสามารถไปขอจากเขาเหล่านั้นได้เลย แล้วอีกที่หนึ่งก็คือบัตรประชาชนของคุณ ใครที่ทำบัตรประชาชนใหม่มาลองดูสิคะว่าเลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยสามตัวท้ายค่ะ เป็นเลขอะไร ตรงนั้นคือขุมทรัพย์ของคุณในช่วงนี้ดูแลบัตรประชาชนให้ดีนะ ในเรื่องของการเสริมดวงค่ะ การแต่งกายนะคะ เราจะเน้นในโทนสีครีม สีฟ้า นะคะ แล้วก็สีดำ เครื่องประดับเสริมดวงให้กับเราเนี่ยก็จะมีเพชร มีนิล แล้วก็หยก ส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราในช่วงนี้นะ ก็จะเป็นพระอุปคุต พระแม่รัศมี แล้วก็หลวงพ่อปากแดง เพราะฉะนั้นใครที่สามารถที่จะไปสักการะขอพรได้นะคะ หรือตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยก็สามารถที่จะขอพรจากพระองค์ได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ในเรื่องของเทคนิคการเสี่ยงโชคให้ทำทานกับคนพิการ และเวลาเราจะซื้อนะ ให้ซื้อกับคนพิการค่ะ หรือแผงที่อยู่ใกล้ตลาดนะคะ และแผงนั้นอาจจะมีพระยืนดูอยู่หรือพระที่อยู่ใกล้ๆแผงตรงนี้จะเป็นสถานที่หนึ่งที่สามารถนำโชคลาภมาให้กับคุณได้ เรื่องเด่นของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้การงานเนี่ยจะมีในเรื่องของความก้าวหน้าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังเป็นช่วงที่เราที่จะเหมาะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงการลงทุนต่างๆในกิจการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการวางแผนไว้ เราจะมาดูเรื่องการเงินกันค่ะว่าช่วงนี้นะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีในลักษณะของการผันผวนไม่ค่อยเป็นไปตามที่อย่างที่เราคิดนะคะ การเงินมันไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นัก ไอ้ที่เราคิดว่ามันจะได้เนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนไป แต่อยู่ๆไอ้ที่เราไม่ได้คิดไม่ได้หวังมันกลับมาหาเราอย่างไม่คาดคิดด้วยเช่นกันนะคะ เผื่อเวลาเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้สักนิดนึง เรื่องของโชคลาภนะคะ ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วอาจารย์รักษณ์จำได้นะว่าดวงคุณก็เป็นดวงหนึ่งที่ในเรื่องของโชคลาภดีแต่มาในครั้งนี้ก็ยังเป็นวันหนึ่งที่มีโชคลาภอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคก็ดี ใครก็แล้วแต่ที่มีการซื้อฉลากออมสินหรือธกสไว้ลองไปตรวจดูนะคะ คุณอาจจะมีรางวัลอะไรที่คุณละเลยไป แล้วก็มีโอกาสถูกรางวัลจากตรงนั้นด้วยเช่นกัน เรื่องของความรักความรักเนี่ยต้องระมัดระวังค่ะว่าการก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวกับเรื่องที่อาจจะมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายกับเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆนะไม่ไปต่อปากต่อคำด้วยเรื่องตรงนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนในเรื่องของคนโสดต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้นะคะว่าความรักของคุณเนี่ยดวงความรักอ่ะมันไม่โดดเด่นมันอยู่ห่างๆแต่ดวงคุณเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการงานมากกว่าในเรื่องของความรักนะนั้นความรักของคนโสดเข้ามาปล่อยไปก่อนค่ะเดี๋ยวเรารอรักจริงรักแท้จะดีกว่าเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเลขมงคลที่เห็นอยู่ก็จะมีเลขสี่เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะคะอันนี้จะเป็นเลขมงคลของคุณนะแล้วขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยจะอยู่กับเลขของประทัดแล้วก็เลขของทะเบียนรถของคุณนั่นเองหรือคนรอบข้างของเราใครที่ออกรถใหม่ลองตามเลขทะเบียนเขาดูด้วยเช่นกันนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงเน้นเรื่องของการแต่งกายที่เป็นสีสดใส นะจะเป็นสีแดงสีส้มสีชมพู สีเหล่านี้จะเป็นสีที่เสริมดวงคุณได้อย่างดีเลย แล้วก็เรื่องของการใช้เครื่องประดับค่ะไพ่ที่จับมาเนี่ยคำว่าธนังมันหมายถึงเครื่องประดับที่เป็นสีทองหรือเป็นทองคำสิ่งเหล่านี้ที่พูดมาจะนำโชคลาภให้กับคุณนะคะ ช่วงนี้ค่ะถ้าจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะมีท่านพ่อพันท้ายนรสิงห์นะคะ พระพิฆเนศแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงสามพระองค์นี้นะจะอยู่กับคุณ แล้ววันเสี่ยงโชคหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยให้ขึ้นที่สื่อถึงความร่ำรวยนะคะจะเป็นเงินเป็นดอลลาร์อะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นกระปุกออมสินก็ได้ แล้วเวลาเราจะซื้อหรือเสี่ยงโชคนะให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีผิวขาวแล้วก็ร่างท้วมค่ะ แผงเนี่ยให้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันหรือที่จอดรถอาจจะเป็นท่ารถท่าเรืออันนี้ได้หมดเลยนะนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของเด่นๆกันก่อนนะคะ คนที่เกิดวันพุธจะเป็นในเรื่องของการเงินนะ กระแสของการเงินเนี่ยหมุนเวียนสะพัดคล่องมือจริงๆนะคะ มันเลยทำให้เราเกิดความฟุ่มเฟือย แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีเรื่องของการใช้จ่ายที่มันไม่เป็นเรื่องขึ้นมานะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะซื้อพวกอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ เงินมันมาจริง แต่ถ้าเกิดเรารู้จักเก็บออมก็จะดีกว่านี้เนาะ การงานช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่คุณต้องประสานงานติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนในการติดต่องานเนี่ย หากคุณทำอะไรไปที่มันเกินอำนาจหน้าที่ของคุณ มันจะเกิดความเสียหาย มันทำให้คุณเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจได้นะ แล้วมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แก้ไขได้ยากด้วยเช่นกัน เรื่องของโชคลาภค่ะ ท่านใดก็แล้วแต่ที่มีการลงทุนในสกุลเงินต่างๆ ตรงนี้พอมองเห็นกำไรพอมองเห็นโชคลาภได้พอสมควร แต่ว่าในการเสี่ยงโชคเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเฉี่ยวไปเฉี่ยวมา มันไม่ตรงเป้าทีเดียว ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงช่วงนี้นะหมั่นทำทานกับคนยากไร้บ่อยๆค่ะ แต่ว่าทั้งนี้อาจารย์รักษ์ต้องบอกนะว่าเวลาทำทานก็แล้วแต่ทำบุญก็แล้วแต่ดูกำลังของตัวเอง อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวเราจะเดือดร้อนนะคะ นี่ในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นช่วงระหว่างของการที่ปรับความเข้าใจกัน หรือใครก็แล้วแต่ที่เคยมีปัญหากัน มันจะมีในเรื่องของการคืนดีกันกลับมา แล้วก็จะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างฐานะการปรับที่อยู่อาศัยด้วยเช่นกันนะคะ ให้มันมีความสวยงามมากขึ้น คนโสดค่ะ มีคนจริงจังจริงใจกับคุณเข้ามา แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ เพราะว่าตามไพ่เนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ตกลงปรงใจกับคนนี้ รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยคนคนนี้ที่เข้ามาเขาจริงจังจริงใจกับคุณนะตัวเลขมงคลของคุณคือเลขห้าเลขสามนะคะ แล้วก็เลขแปด อันนี้เป็นตัวเลขมงคลของคุณนะ ขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่อ่างน้ำมนต์หรือความฝันที่คุณมีลางสังหรณ์ที่คุณมีเนี่ยสามารถที่จะนำมาเป็นตีเป็นตัวเลขได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ถ้าเกิดอยากจะเสริมดวงเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีจิตใจที่มีความเมตตากรุณา แล้วก็มีในเรื่องของอภัยทานให้กับคนที่ มาทำร้ายเราจะทำร้ายด้านจิตใจหรือการกระทำที่ไม่ดีกับเราเนี่ยถ้าเราอภัยทานให้เขานะจะเป็นการเสริมดวงได้อย่างดีที่สุดเลยและการแต่งกายนะคะใช้โทนสีอ่อนๆนะคะจะเป็นสีขาวสีเขียวอ่อนสีฟ้าอ่อนก็ได้สีหนึ่งที่ห้ามเด็ดขาดคือสีชมพูนะคะเครื่องประดับค่ะขอเป็นไข่มุกคริสตัลหรือว่าเป็นเพชรก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยดูแลคุณอยู่ณช่วงนี้นะคะถ้ามีเวลานะให้ไปสักการะศาลเจ้าพ่อเสือหรือพระศิวลีถ้าเกิดอยากจะขอพรเรื่องของโชคลาภนะให้ไปขอพรกับไอ้ไข่ค่ะสำหรับเทคนิคในวันเสี่ยงโชคเนี่ยพยายามทำทานกับขอทานให้ทานกับขอทานบ่อยๆแล้วเวลาเราจะเสี่ยงโชคเนี่ยให้เสี่ยงกับคนท้องหรือให้เสี่ยงกับผู้หญิงที่มีอายุน้อยนะแล้วก็แผงที่เราจะซื้อค่ะให้อยู่ในวัดนะคะหรืออยู่ใกล้ๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นตามศาลเจ้าก็ได้ พุธกลางคืนเนี่ยจะหมายถึงตั้งแต่หกโมงเย็นของพุธกลางคืนไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพฤหัสบดีดวงชะตาของคุณช่วงนี้นะคะหากจะพูดถึงในเรื่องดวงเด่นๆของคุณนะมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้กำลังดูบ้านไว้นะคะหรือกำลังขอสินเชื่อเกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อขายที่ดินซื้อขายบ้านช่วงนี้ถือว่ามาแรงจะได้รับการตอบรับอย่างดีแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของการที่ต้องมีการเพิ่มเติมเอกสารอะไรบ้างนะคะหรือใครมีการพูดคุยกันไว้เรื่องของการซื้อบ้านซื้อที่ดินเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างดีเลยทีเดียวเรื่องของการงานค่ะมันเป็นในเรื่องของการทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวแล้วก็ยังเป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนในกิจการต่างๆไว้ด้วยเช่นกันนะคะและการที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่เนี่ยนะคะให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งอย่าออกความเห็นในมากมายนักเพราะถ้าเกิดคุณออกความเห็นมากมายนักบางครั้งบางคราวผู้ใหญ่ก็อาจจะมองเราไปในอีกมุมหนึ่งจะทำให้เราเนี่ยถูกมองอย่างติดลบได้เล็กๆด้วยเช่นกันส่วนเรื่องของการเงินสะพัดข้องมือนะคะแล้วก็ท่านใดก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ตอนนี้นะปัญหาตรงนี้มีทางออกได้รับการช่วยเหลือทำให้คุณเนี่ยยังสามารถที่จะหมุนเงินได้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันในเรื่องของการเสี่ยงโชคเพลาๆไว้สักนิดถ้าคุณคิดจะเสี่ยงโชคหรือเก็งกำไรอะไรก็แล้วแต่ต้องหลังวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ไปแล้วมันถึงจะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นความรักของคุณช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นเราต้องไปทุ่มเทกับเรื่องงานเนาะก็เลยทำให้ความรักเนี่ยมันมีความห่างเหินกันอยู่คุณควรหาเวลาพูดคุยกับแฟนบ้างนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาเหมือนที่เคยมาคนโสดช่วงนี้ค่ะจะพบคนถูกอกถูกใจจากการติดต่องานหรือจากในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ต้องบอกนะคะว่าไม่ใช่รักแท้ของคุณเลขมงคลของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะจะเป็นเลขเก้าเลขสองแล้วก็เลขเจ็ดอันนี้เป็นเลขมงคลนะ ขุมทรัพย์ของคุณค่ะ ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยจะอยู่ที่เซียมซีหรือใบอนุโมทนาบุญ ถ้ามองดีๆเราจะเห็นตัวเลขนะคะที่อยู่ตรงมุมของใบอนุโมทนานะ แล้วอีกที่หนึ่งตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดอายุของคุณนั่นแหละค่ะ นั่นคือขุมทรัพย์ของคุณนะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้อยู่ในช่วงของวันเกิดของคุณ ในเดือนเกิดของคุณลองจับตัวเลขพวกนี้ไว้ดูด้วยเช่นกัน การเสริมดวงช่วงนี้นะเขาบอกว่าคุณควรที่จะหมั่นสวดมนต์อุทิศบุญน้อมนำบุญให้กับเทวดาที่อยู่ประจำตัวรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ช่วงนี้นะสีมงคลของคุณขอให้เป็นแดงเลือดหมู แล้วก็สีเขียวอ่อนสีฟ้า แล้วเครื่องประดับค่ะ ขอให้เป็นเครื่องเงิน หรือใครที่ชอบสวมใส่หินมงคลเนี่ยก็ขอให้เป็นหินไหมทอง สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เสริมดวงคุณได้อย่างดีเลยทีเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวคุณอยู่ณเวลานี้นะคะ ก็จะเป็นพระราหูพระสังฆจาย เทพเจ้าจี้กงนะคะ เทคนิคในวันเสี่ยงโชค วันเสี่ยงโชคไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้วเวลาเราจะเสี่ยงโชคแหละให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีรูปร่างท้วม หรือแผงที่อยู่ในวัด โดยเฉพาะแผงไหนที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่มองดูร่มรื่น ในเรื่องของดวงเราที่โดดเด่นมันก็จะมีในเรื่องของความรักช่วงนี้รู้สึกว่าจะหวานจะมีความสดใสนะคะแล้วก็คนโสดนะถ้ามีใครเข้ามามันเป็นความรักที่สดใสจริงๆแล้วก็มันเป็นความรักที่คุณสมหวังได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของการงานเหมาะกับที่จะนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆที่คุณคิดไว้นะคะสิ่งเหล่านี้มันจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะคะแล้วก็มันยังสามารถที่จะเติบโตได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คืออย่าไว้ใจลูกน้องมากนักเพราะมันจะเกิดความเสียหายได้นี่ความเสียหายตรงนี้มันจะลุกลามไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คุณถูกตำหนิการเงินช่วงนี้ค่ะแม้จะคล่องมือแต่มันก็มีเรื่องของการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะจะเป็นการซ่อมรถก็ดีการตกแต่งหรืออะไรก็แล้วแต่มันยังมีในเรื่องของการปรับที่อยู่อาศัยให้สวยงามมากขึ้นด้วยเช่นกันส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะช่วงนี้นะคะโชคลาภอ่ะมันมาในเรื่องของการงานมากกว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักเสี่ยงโชคให้คุณเนี่ยช่วงนี้หมั่นสวดมนต์บ่อยๆหรือหมั่นเปิดบทสวดมนต์ในบ้านจะทำให้มีโชคเล็กๆน้อยๆให้เราบ้างแต่มันแค่เล็กๆน้อยๆหรือเสมอตัวเท่านั้น เราจะดูในเรื่องของตัวเลขมงคลสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันตัวเลขของคุณจะเป็นเลขหกเลขแปดแล้วก็เลขสี่ค่ะนะอันนี้จะเป็นเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่ธูปเสี่ยงทายเลขที่บ้านและเลขที่บ้านเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เลขที่บ้านเราคนเดียวนะบ้านตรงข้ามของเราด้วยลองดูตรงนั้นด้วยถูกใจตรงไหนสะกิดใจตรงไหนตรงนั้นล่ะค่ะจะเป็นของเราหรือบ้านตรงข้ามก็ดีสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงช่วงนี้นะคะว่าทำบุญที่เกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์แล้วช่วงนี้แต่งกายนะด้วยโทนสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินสีชมพูแล้วก็สีขาวช่วงนี้ถือว่าจะเป็นสีหนึ่งที่เสริมดวงคุณได้อย่างดีและจะทำให้คุณแคล้วคลาดจากสิ่งต่างๆด้วยนะคะ เครื่องประดับค่ะยังเป็นเครื่องเงินนะเพชรแล้วก็หยกสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สกัดกั้นความไม่ดีทั้งหลายให้ออกไปด้วยเช่นกัน เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้สักการะบูชาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแล้วก็ปีเสียนะปีเสียเนี่ยเน้นในเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยนะแต่หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนี่ยให้เน้นเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็ขจัดอุปสรรคต่างๆทีนี้เวลาเราจะซื้อนะคะหรือจะเสี่ยงโชคเนี่ยให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีอายุนะคะหรือคนแก่แต่ต้องเป็นเพศชายนะแล้วแผงที่เราจะซื้อขอให้อยู่ในโรงพยาบาลใกล้โรงพยาบาลใกล้สถานศึกษาต่างๆแล้วก่อนเสี่ยงโชคเนี่ยให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอบคุณเขาที่เขาให้เราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขแล้วค่อยขอโชคลาภนะคะ สิ่งที่โดดเด่นนะคะคือในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้ทำงานหรือมีเกณฑ์การติดต่อกับต่างประเทศการเดินทางต่างประเทศตรงนี้ดีนะก็สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังเล็กๆน้อยๆก็คือว่าเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งในเรื่องของการงานสิ่งที่คุณเคยตั้งอกตั้งใจที่ทำงานมาทุ่มเทในเรื่องของการงานมาตอนนี้นะคะเริ่มเห็นผลให้คุณได้ภาคภูมิใจในความสำเร็จที่คุณทุ่มเทมาแล้วแล้วก็ยังเหมาะกับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานรวมถึงถ้าใครก็แล้วแต่ตอนนี้คิดจะโยกย้ายมีโอกาสโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมด้วยเช่นกันการเงินช่วงนี้คล่องตัวนะโดยเฉพาะท่านใดก็แล้วแต่ที่กำลังที่จะเดินเรื่องในเรื่องของการขอสินเชื่อก็ดีหรือขอเครดิตต่างๆก็ดีนะคะช่วงนี้จะได้รับผลตอบรับอย่างดีเลยทีเดียวโชคลาภเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เกิดวันศุกร์ถามว่ามีโชคลาภไหมมีโชคลาภถามว่าเยอะไหมไม่เยอะมาบ้างแต่มันไม่ได้อย่างใจที่คุณต้องการเท่านั้นคนที่จะให้โชคคุณก็คือมิตรสหายเพื่อนฝูงต่างๆแล้วก็เลขที่อยู่ในออนไลน์ต่างๆความรักอ่ะมันจะมีเรื่องของการหึงหวงเข้ามาแล้วก็การก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันและกันเนี่ยมันจะทำให้คุณมีปัญหาได้อย่างอย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมกันมันจะกลายเป็นปัญหาที่ลุกลามใหญ่โตคนโสดนะคะช่วงนี้นะความรักเนี่ยมันมาอยู่แต่มันเป็นความรักที่เป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์เป็นการพูดคุยทางออนไลน์มากกว่าที่จะเจอตัวมันเป็นแค่ความรักที่นำความสุขใจมาให้แต่เป็นการพูดคุยห่างๆเท่านั้นเองนะคะ เรื่องของตัวเลขมงคลของคุณเลขมงคลของคุณคือเลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งอันนี้เป็นตัวเลขมงคลนะและขุมทรัพย์ของคุณช่วงนี้จะอยู่กับเพศตรงข้ามและอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปเช่าสักการะบูชามาลองดูซิว่ามีเอ่อ number มีโค้ดไหมถ้ามีเลข number มีโค้ดนั่นคือขุมทรัพย์ของคุณช่วงนี้นะคะเวลาถ้าเราจะคิดจะเสริมดวงให้หมั่นทำทานกับขอทานแล้วการแต่งกายใช้โทนสีฟ้า สีขาวแล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะพลอยสีชมพูหรือเพทายแล้วก็นิลนิลเนี่ยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ถ้าคุณมีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้พยายามนะคะสวมใส่นิลไว้หรือเครื่องประดับที่เป็นสีดำอันนี้จะช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถขอพรได้หนึ่งคือชูชก องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็หลวงปู่แหวนนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณในช่วงนี้นะ เทคนิคการเสี่ยงโชคค่ะ ช่วงนี้ทำทานกับสัตว์จรจัดสักนิดนึงเช้ามาอาจจะโปรยอาหารนกให้อาหารปลา น้องหมาน้องแมวแถวบ้าน เราก็อาจจะเจือจานในเรื่องของข้าวปลาอาหารให้กับเขาได้บ้างนะคะ เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่มีรูปร่างผอมสูงหรือเราซื้อกับแผงที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน หรือสถานที่ที่มีที่จอดรถมากๆ ดูนิดนึงนะแผงที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ร้านค้าหรือในห้างจะเป็นเซเว่นหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นเหมาะกับคุณมากๆค่ะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องเด่นเนี่ยดีใจกับคุณด้วยจริงๆ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราเด่นในเรื่องของโชคลาภอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แล้วในเรื่องของการงานค่ะ การงานนะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณภาคภูมิใจกับในความสำเร็จต่างๆที่คุณทำแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้รับการทาบทามงานจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากคนอื่นที่เขาเห็นความสามารถของคุณเนี่ยด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงการงานเนี่ยก็ถือว่ามีความก้าวหน้าเนาะคนที่ทำธุรกิจอยู่ช่วงนี้หากคุณคิดจะต่อยอดในธุรกิจต่างๆนะคะ หรือคิดจะลงทุนคุณสามารถทำได้เลย แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์โดยตรงเลยนะ ถ้าประสบการณ์เราไม่มีอย่าเสียหายแน่นอน การเงินช่วงนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้สถานการณ์การเงินเนี่ยไพ่เออฐานกำลังดาวศุกร์ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกเลยค่ะว่าสถานการณ์การเงินไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะคุณควรที่จะเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้าง ถ้ามันมีปัญหาอะไรมามันก็ยังพอแก้ไขได้นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินเออต้องบอกนะว่าใครก็แล้วแต่ที่ตามตัวเลขมาแล้วตัวเลขไม่ออกเลย ที่งวดที่แล้วซื้อเฉียดไปเฉียดมา อย่าทิ้งตัวเลขเหล่านั้นนำมาซื้อใหม่มีโอกาสได้นะความรักช่วงนี้นะคะ ต้องอาศัยการใส่ใจการใกล้ชิดกับคนรักให้มากๆ เข้าใจเขาให้มากๆ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะคลี่คลายได้เช่นกันสำหรับคนโสดค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดวงความรักเนี่ยเด่นก็มีคนที่จริงใจเข้ามา จริงจังกับเข้ามานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นคู่ชีวิตที่ดีของคุณ อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับรักเขาหรือไม่เท่านั้นเอง ถ้าคุณรับไปพิจารณา คุณก็จะมีคู่ชีวิต คุณจะมีคนที่เข้าอกเข้าใจคุณได้อย่างดีเลิศเลยทีเดียว เลขมงคลของคุณคือเลขหนึ่ง เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะคะ อันนี้เป็นเลขมงคลนะ ขุมทรัพย์ค่ะช่วงนี้นะ ไปวัดไปวา ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ลองไปดูน้ำตาเทียนค่ะตรงนั้นเป็นขุมทรัพย์ของคุณนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือนางตะเคียนนางไม้ รวมถึงความฝันของคุณด้วย แล้วช่วงนี้นะคะหมั่นสวดพระคาถาเงินล้านบ่อยๆ อันนี้จะเป็นการเร่งรับผลให้กับคุณนะ จะทำให้คุณได้โชคก้อนโตได้เร็วขึ้น การแต่งกายช่วงนี้ค่ะ สีม่วงสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องประดับเนี่ยให้ใช้คริสตัล คริสตัลเนี่ยจะเป็นตัวสะท้อนสิ่งไม่ดีให้ออกจากตัวเรานะ ใช้เครื่องเงินเพื่อจะเป็นแม่เหล็กในเรื่องของการดึงดูดการเงินโชคลาภให้กับตัวเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ค่ะนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์พญานาคหรือเจ้าแม่งูจงอางนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเทคนิควันนั้นนะคะ เปิดบทสวดมนต์แล้วก็ถ้าทำได้ให้สวดมนต์ตาม เสี่ยงโชคกับคนที่นั่งอยู่บนรถ หรือคนที่ขี่จักรยานจะเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยได้หมดเลย แล้วถ้าเกิดเราจะซื้อให้ซื้อกับแผงที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่หนึ่งที่สามารถนำโชคลาภให้กับคุณได้ด้วยเช่นกันสำหรับในตัวเลขของทักษะเลขที่ครูชอบเลขสี่กับเลขแปดอันนี้เป็นเลขส่วนตัวในใจเลยนะ ส่วนเลขอื่นๆก็สามารถเอาเลขที่ครูชอบเนี่ยไปจับคู่กันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ท้ายรายการค่ะ อาจารย์รักษ์ก็ยังห่วงใยในเรื่องของโควิดอยู่นะคะ การ์ดก็อย่าตก แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้โชคดี รับทรัพย์รับโชค ให้เฮงเฮงปังปัง ตอนนี้ใกล้ตรุษจีนก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงปังโชคดี ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ตลอดปีขานเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกัน วันนี้สวัสดีค่ะ